คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งล่างครับ วิ่งล่างเฉยๆนะ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งธันวาคมหกสาม กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขเลยอันดับแรกนะครับ สถิติเข้าต่อเนื่องครับ จาก ยี่สิบสี่ งวดเป็น ยี่สิบห้า งวดครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขครับ ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบห้า งวดครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวด ล่าสุดไม่ได้หลุดนะครับ เข้านะครับ แค่เล็กน้อยนะครับ เรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันนะครับว่า เออมีวิธีการเดินยังไงก่อนที่จะเลือกนำเอาไปใช้นะครับ โอเคครับ ตามมานะ
สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับ คำนวณได้ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด สี่ นะครับ หนึ่งธันวาคมออก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สอง ตัวล่างออก แปด สอง ใช่ไหมครับ เลขแปดกับเลขสองไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าสูตรมันยังมีความน่าสนใจเพราะว่ามันเดินมายาว ผมให้โอกาสหน่อย เราต้องมีการให้โอกาสนะครับ โอเค นะครับ ต่อมาเรามาดูหนึ่งธันวาคมสิ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สอง ตัวล่างแปด สอง สองคูณสามเป็นหก หกบวกด้วยแปด หนึ่ง แปด แปด สอง หก แปด สาม ยี่สิบสี่ บวกด้วยสี่ บวกด้วยสาม บวกด้วยห้า บวกด้วยสี่ บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยหนึ่งคูณสอง บวกด้วยสอง บวกเข้าไปครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย เท่ากับเท่าไหร่ครับ ของผมได้ ยี่สิบสี่ไหม ยี่สิบสี่ป่ะ ยี่สิบสี่นะ แล้วยี่สิบสี่ของคุณได้อะไร ยี่สิบสี่บวกเจ็ดครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปด แปดบวกเจ็ด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าใส่ห้า อ่ะ ได้แต้มออกมาแล้ว แต้มรวม วันนี้ไม่พลาดแน่ หนึ่งศูนย์หก สี่แปดห้า หนึ่งศูนย์หก สี่แปดห้า แคปเจอร์ อ่า อันนี้วิ่งล่างครับ เข้าตั้งแต่หนึ่งธันวาคมหกสาม สถิติยี่สิบสี่งวดครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดเท่านั้นเองครับ เราต้องตามครับ เพื่อนำมาไปเทียบ รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับเรามาดูหนึ่งธันวาคมหกสาม หนึ่งธันวาคมหกสามครับ ที่ออก หนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่สอง ตัวล่างออกแปดสี่ ใช่ไหมครับ เราใช้ในส่วนของ ใช้ในส่วนของ นี่นะครับ หลักสิบบนครับ คูณด้วยสามบวกด้วยนะครับ หลักสิบล่างคูณด้วยสามบวกด้วย สิบหน้าครั้งที่สองบวกด้วย หน่วยหลังครั้งที่หนึ่งครับ บวกด้วย หลักร้อยหลักสิบ นะครับ หลังครั้งที่สอง บวกด้วย หลักหน่วยหลัง ครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสองนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยแปด หนึ่ง แปด แปด สอง แปด สาม ยี่สิบ บวกด้วยสี่ บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยสี่ครับ บวกด้วยแปด บวกด้วยสาม บวกด้วยสี่ สอง แปด บวกด้วยแปดครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ด ครับ หลังจากที่คูณแล้วนะ ได้ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด บวกเจ็ดครับ สี่สิบเอ็ด บวกเจ็ด เป็น สี่สิบแปด ใส่แปด แปด บวกเก้า เป็น สิบเจ็ด ใส่เจ็ด เจ็ด บวกหก คงที่เป็น สิบสาม ใส่สาม สาม บวกแปด เป็น สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่ง บวกสี่ เป็นห้า ห้า บวกเจ็ด เป็น ห้า บวกเจ็ด เป็น สิบสอง ใส่สอง ได้ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า สอง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า สอง ครับ เรามาดู แปด เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า สอง ครับ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า สอง ครับ เลขเจ็ดครับ มาตำแหน่ง เลขเจ็ดครับ มาข้างล่าง นะครับ ต่อมาครับ สิบหกธันวาคมหกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง ครับ เรามาดู สักครู่ครับ สองหนึ่งเจ็ดห้าเก้า สองหนึ่งเจ็ดห้าเก้าหนึ่ง ใช่ไหมครับ เลขหนึ่งครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ เลขเก้าครับ เข้ามากลายมาครบสองตัวล่างครับ หนึ่งเก้า มาทั้งหนึ่งและเก้าเลยครับ สองตัวล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสาม คำนวณวิ่งล่างได้ เจ็ดหกสองศูนย์สี่หนึ่ง เจ็ดหกสองศูนย์สี่หนึ่ง ครับ เรามาดูนะ เจ็ดหกสองศูนย์สี่หนึ่ง ครับ เลขหนึ่งครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ ครับ คำนวณในส่วนของวิ่งล่างได้ สี่สามเก้าเจ็ดหนึ่งแปด สี่สามเก้าเจ็ดหนึ่งแปด ครับ เรามาดู สี่สามเก้าเจ็ดหนึ่งแปด นะครับ เลขเก้าครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ เลขเจ็ดแถมเข้ามาด้วยนะครับ การมาครบสองตัวล่างเลยครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ สามสองแปดหกศูนย์เจ็ด สามสองแปดหกศูนย์เจ็ด นะครับ สามสองแปดหกศูนย์เจ็ด นะครับ เรามาดูนะ สามศูนย์แปด หกศูนย์ สามศูนย์แปดหกศูนย์ สามศูนย์แปด สามสองแปดหกศูนย์เจ็ด นะครับ เลขสามครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ หนึ่ง สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ เจ็ดหกสองศูนย์สี่หนึ่ง เจ็ดหกสองศูนย์สี่ เจ็ดหกสองศูนย์สี่หนึ่ง ครับ เลขเจ็ดครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมา หนึ่งมีนาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ หนึ่งศูนย์หกสี่ห้าแปด หนึ่งศูนย์หกสี่ห้าแปด ครับ เรามาดูนะ หนึ่งศูนย์หกสี่ห้าแปด ครับ เลขหนึ่งครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกมิถุนายน สิบหกมีนาคมหกสี่ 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 คำนวณวิ่งล่างได้ หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า ครับ เรามาดู หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า นะ หนึ่งศูนย์หกสี่แปด หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า ครับ เรามาดู หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า ครับ เลขศูนย์กับเลขห้าวิ่งเข้ามาครบสองตัวล่างนะครับ ศูนย์ห้า ครับ หนึ่งมิถุนายน หนึ่งมิถุนายนหกสี่ ครับ หนึ่งมิถุ หนึ่งเมษายนหกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ ห้าสี่ศูนย์แปดสองเก้า ห้าสี่ศูนย์แปดสองเก้า ครับ เรามาดู ห้าสี่ศูนย์แปดสองเก้า นะครับ เลขห้าครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกเมษายนหกสี่ คำนวณในส่วนของ สิบหกเมษายนหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า ครับ หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า ครับ เรามาดูนะ หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า เลขหนึ่งครับ มาตำแหน่งของ หลักสิบล่างครับ เลขแปดแถมมาด้วยนะครับ กลายมาครบสองตัวล่างครับ สองพฤษภาคมหกสี่ สองพฤษภาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้ อ่า วิ่งล่างได้ หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า ครับ หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า นะครับ เรามาดูนะ หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า ครับ เลขหนึ่งครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ เลขสี่แถมมาในหลักหน่วยล่างด้วยนะครับ กลายมาครบสองตัวล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ สี่สามเก้าเจ็ดหนึ่งแปด สี่สามเก้าเจ็ดหนึ่งแปด ครับ เรามาดูนะ สี่สามเก้าเจ็ดหนึ่งแปด สี่สามเก้าเจ็ดหนึ่งแปด ครับ เรามาดูเลขสี่ครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมาหนึ่ง หนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณหลัก อ่า คำนวณวิ่งล่างได้ อ่า เลขสี่มาหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ สิบหก หนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ สองหนึ่งเจ็ดห้าเก้าหก สองหนึ่งเจ็ดห้าเก้าหก ครับ เลขหนึ่งครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ เลขเจ็ดแถมเข้ามาครับ การครบสองตัวล่างครับ สิบหกมิถุนายนครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ สามสองแปดหกเจ็ดหกศูนย์เจ็ด สามสองแปดหกศูนย์เจ็ด สามสองแปดหกศูนย์เจ็ด ครับ เรามาดูนะ สามสองแปดหก สามสองแปดหกศูนย์เจ็ด เลขสองครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ เจ็ดหกสองศูนย์สี่หนึ่ง เจ็ดหกสองศูนย์สี่หนึ่ง ครับ เรามาดู เจ็ดหกสองศูนย์สี่หนึ่ง ครับ เลขเจ็ดครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ เลขศูนย์แถมมาด้วยการมาครบสองตัวล่างครับ เจ็ดและศูนย์ สิบหกกรกฎาคมครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของวิ่งล่างได้ เจ็ด เจ็ดหกสองศูนย์สี่หนึ่ง เจ็ดหกสองศูนย์สี่หนึ่ง ครับ เรามาดู เจ็ดหกสองศูนย์สี่หนึ่ง นะ อ่า เลขหกครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ สองหนึ่งเจ็ดห้าเก้าหก สองหนึ่งเจ็ดห้าเก้าหก ครับ เรามาดู สิบหกสิงหาคมครับ คำนวณในส่วนของวิ่งล่างได้ สองหนึ่งเจ็ดห้าเก้าหก สองหนึ่งเจ็ดห้าเก้าหก นะครับ เรามาดูนะครับ สองหนึ่งเจ็ดห้า ห้าเก้าหก นะครับ เลข วิ่งล่าง เลขเจ็ดครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ เลขเก้าครับ มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ เจ็ดเก้า สองตัวล่างครบครับ ต่อมาครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ หนึ่งกันยายนหกสี่ คำนวณในส่วนวิ่งล่างได้ หกห้าหนึ่งเก้าสามศูนย์ หกห้าหนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ เลขเก้าครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ เลขศูนย์ กลายมามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ กลายมาครบสองตัวล่างครับ เก้าศูนย์ นะครับ ต่อมาครับ ต่อมา สิบหก กันยายน หกสี่ ครับ คำนวณในส่วนของวิ่งล่างได้ ห้าสี่ศูนย์แปดสองเก้า ห้าสี่ศูนย์แปดสอง ห้าสี่ศูนย์แปดสองเก้า นะครับ เลขแปดครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ เลข เลขศูนย์ อ่า เลขแปด มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ ครับ คำนวณในส่วนของวิ่งล่างได้ ห้าสี่ศูนย์แปดสองเก้า ห้าสี่ศูนย์แปดสองเก้า นะครับ เลขแปดครับ มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา สิบหก ตุลาคม หกสี่ คำนวณในส่วนของวิ่งล่างได้ แปดเจ็ดสามหนึ่งห้าสอง แปดเจ็ดสามหนึ่งห้าสอง ครับ เรามาดู แปดเจ็ดสามหนึ่งห้า แปดเจ็ดสาม คำนวณในส่วนของวิ่งล่างได้ แปดเจ็ดสามหนึ่งห้าสอง นะครับ เรามาดูนะครับ แปดเจ็ดสามหนึ่งห้าสอง เลขห้าครับ มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ นะครับ เรามาดู ศูนย์คูณสาม ก็คือบวกด้วยศูนย์ บวกด้วย เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยสี่ บวกด้วยห้า บวกด้วยสาม บวกด้วยสาม บวกด้วยหนึ่งคูณสอง ก็คือบวกด้วยสอง นะครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ของผมได้ ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกเจ็ด ยี่สิบสี่ บวกเจ็ด เป็น สามสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่ง บวกเก้า เป็น สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์ บวกหก ได้หก หก บวกแปด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หก บวกแปด เป็น สิบสี่ ใส่สี่ อ่ะ สี่ สี่ บวกสี่ เป็น แปด แปด บวกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า ใส่ห้า ได้ หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า ครับ เรามาดู หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า ครับ เรามาดูนะ หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า ครับ เรามาดู หนึ่ง สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ ครับ ศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวล่างห้าเจ็ด นะครับ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ก็คือหนึ่ง บวกด้วยห้าสามสิบห้า คือบวกด้วยห้า บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยสี่ บวกด้วยสอง บวกด้วยสี่ บวกด้วยห้าสองสิบ ก็คือบวกด้วยศูนย์ นะครับ บวกรวมกันเท่าไหร่ครับ ของผมได้ ได้เท่าไหร่เอ่ย ของผมได้ ยี่สิบสาม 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 บวกเจ็ด คงที่ครับ ยี่สิบสาม บวกเจ็ด เป็น สามสิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์ บวกเก้า ได้เก้า เก้า บวกหก คงที่ครับ เก้า บวกหก เป็น สิบห้า ห้า บวกแปด ห้า บวกแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม ใส่สาม สามบวกสี่ สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ใส่สี่ หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับ คำนวณวิ่งล่างได้ หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า หนึ่งศูนย์หกสี่แปดห้า นะครับ เรามาดู สิบหกธันวาคมออก หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างออก แปดสาม เลขแปดมาหลักสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับ หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสาม สองคูณสามเป็นหก บวกด้วย แปดหนึ่งแปด แปดสองหก แปดสามยี่สิบสี่ บวกด้วยสี่ บวกด้วยสอง บวกด้วยหก บวกด้วยห้า บวกด้วยสอง บวกด้วยสอง สอง สี่ บวกด้วยสี่ บวกลบกันได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่ครับ ช่วยผมคำนวณนะ ได้ ยี่สิบเก้าไหม เท่ากันไหม ยี่สิบเก้าบวกเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสี่ สามห้า สามสิบหก ใส่หกครับ หกบวกเก้าคงที่เป็นหกบวกเก้าเป็นสิบห้า ใส่ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกแปดคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสี่คงที่ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม ใส่สาม สามบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบ ใส่ศูนย์ โอเค ได้หกห้าหนึ่งเก้าสามศูนย์ หกห้าหนึ่งเก้าสามศูนย์ ครับ ตัวเลขใดจะมานะครับ แคปเจอร์ครับ นี่เป็นสูตรของวิ่งล่างครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก อ่า หนึ่งธันวาคม หกสาม สถิติ ยี่สิบห้า งวดติดนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดล่าสุดเข้านะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารครับ รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ